สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆท่านที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้เราอยู่กับเสียงวิหกนกพงศกร ซึ่งในวันนี้นะครับบอสนกเนี่ยเขาก็อวยพรแม่นุ หรือบอสนุแห่งเสียงวิหก ก็คือบอสอีกท่านหนึ่งนะครับ กล่าวว่า HBD นะครับแม่ขอให้แม่มีความสุขมากๆในทุกๆวัน อะไรคือความสุขของแม่ทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใคร เจ้าก็เฮ็ดไปโลด เพราะลูกเห็นแม่มีความสุข เห็นเจ้ายิ้มลูกก็มีความสุขด้วย ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งไหนขอให้สมดังปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมาเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ลูกคนนี้ไม่มีอะไร จะให้นอกจากคำมั่นสัญญาจะคอย support อยู่ข้างๆเสมอ ก้าวเดินไปด้วยกันจนกว่าเจ้าสิเฒ่าไปบ่ไหวพูดละ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ ทั้งเรื่องดีและไม่ดี กว่าเราจะทำให้คนยอมรับเราได้มากขนาดนี้มันไม่ได้ง่ายเลย แต่เราก็ผ่านมันมาได้เสมอ ด้วยจุดยืนของลูกกับแม่ ลูกเปรียบกับแมวเก้าชีวิต ส่วนแม่เปรียบกับไก่ตีตาตูบเก้าชีวิต เรื่องผู้ชายก็เพลาๆลงบ้างก็ดีนะครับแม่เป็นห่วง <laughs> ยิ่งมีแม่สวยนวลนีละมุนนี ลูกสงสารอีจุ๊บแจงเจ้า ถ้ามันพูดได้ มันคงบอกว่ามึงมาเลย กูไหวอยู่แล้ว กูสู้รบแทบจะตุยจริงๆอยู่แล้ว เสียงดำดง <laughs> นะครับ สุดท้ายไม่มีอะไรมาก สั่งเพชรให้คืนหน่อยนะ ที่ยืมไปเปผู้น่ะ บอกจะสั่งเป็นเดือนแล้ว ยังไม่ได้เลย จะเอาไปใส่ชุดใหม่ เปเขาปานไดเขาบ่เอิ้นเจ้ากินข้าวน้ำดอก รักแม่นะครับ มีเซอร์ไพรส์อยู่เด้อนะ เรามาดูการเซอร์ไพรส์ของบอสนกกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ยังไงในฐานะสื่ออย่างเรานะครับ ก็ขอให้บอสนุจงมีแต่ความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดการใดก็ขอให้สมความปรารถนา มีลาภยศชื่อเสียงเงินทองไหลนองเทมาเลยนะครับ แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีคนรักมากมาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก ขอให้แม่นุมีความสุขแบบนี้ไปตลอดเลยนะ ยังไงพวกเราชาวเสียงวิหก มิตรรักแฟนเพลง แฟนคลับที่เข้ามารับชมหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ ก็ร่วมส่งคำอวยพรให้กับย่านุด้วยละกันนะครับ ยังไงวันนี้แอดดิวก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน ขอให้ย่านุหรือแม่นุหรือบอสนุ มีสุขภาพแล้วก็อยู่กับพวกเราตลอดไปนานๆนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ